มีแต่ตีนแมวเต็มอยู่บ้านนะ มื้ออื่นตื่นแต่เช้า มากวาดตีนแมวออก ป้านี สวัสดีค่ะ พามาชมของเก่า มาชมบรรยากาศหนาวๆ มิถุนาแล้วก็ยังหนาว ปากสั่น ปากสั่น ปากแหล่อยู่ ล้างรถแล้ว ล้างรถแล้ว ถนนหน้าบ้านน่ะ ถ้าเจ้าเฮ็ดถนนน่ะ มันเป็นช่วงซ่อมแซมเนาะ มันเป็นช่วงที่เขากำลัง จากซัมเมอร์ โอ๊ย จากหน้าหนาว จากหน้าหนาว หมดจากหน้าหนาวแล้วก็ถนนก็พังเนาะ แต่เจ้าก็เริ่มซ่อมแซมกันในช่วงเข้าซัมเมอร์ ฝุ่นแบบ โอ้โฮ ล้างรถมาใหม่ๆ กับฝุ่นเข้ากันขนาดเลยอะ คุณยายโฉม สวัสดีค่ะ โอ้ย ตื่นยังเนี่ย หรือว่ายังไม่นอน ตี 3 แม่นบ่ บ้านเฮาตี 3 แม่นเนาะ 4 ทุ่ม ตี 3 ตี 3 ตี 3 ตี 4 ตี 3 ตี 3 บัดนี้เขาหยุด หยุดก็สิหยุดยาวคือกันน่ะเนาะ หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 3 มื้อ เขาก็อยากแล้วคือกันแหม เขาก็กวาดหน้าดินไปอะ แล้วก็ซุมปั่นก็ปั่น ซุมปัดก็ปัดอะ มันก็เลยเป็นอิหยังที่แบบไง <laughs> แต่มันดีอย่างหนึ่ง มื้อนี้ลมมันไปทางทิศตะวันตกอะ ลมมันบ่เข้ามาในบ้านนะ กะซั้นน่ะ โอ้โฮ เหมาะเจาะเลยอะ รถเปียกๆ ยายตื่นแล้วค่ะ ป๊าด ตี 3 ตื่นเดิกแท้ นอนอีกไหมเนี่ย นอนเว็นแล้วบัดเนี่ย คุณยายโฉมนอนเว็นบ่เนี่ย คือตื่นเช้าแท้ ยายโฉมอยู่บ้านหรืออยู่กรุงเทพฯ ไม่เคยไปหายายโฉมเลยอะ ยายโฉมอยู่ไหน อยู่กรุงเทพฯ บ่ ยายตื่น 5 ทุ่ม ตื่นมา <laughs> ตื่นมารอ โอ้ย ตื่นมารอ นี่คืองานประจำ ตอนนี้บ่ อยู่บุรีรัมย์ ยายโฉมอยู่อำเภออะไรอะ อยู่อำเภออะไรคะ บุรีรัมย์ ไปอยู่พุ้นถาวรเลยแม่นบ่ ยายโฉมกลับบุรีรัมย์ถาวรเลยบ่ จอดเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อุ้ย พี่ยุพิน เดี๋ยวลงแล้วจ้า น้องลงแล้ว เต้ย ตามสบายเลย 4 ทุ่มแล้ว พากันไปจวดไสวะเนี่ย หรือว่าจะเข้านอน แมวก็สิแล่นออกถนน มีจวดไหมวันเนี้ย ออสติน ออสติน คูเมือง อยู่จนตุย <laughs> โอ้ย <laughs> ตุยยาก ตุยยาก <laughs> คุณยายโฉมนี่ตุยยากอยู่ แข็งแกร่ง <laughs> ของแท้ <laughs> ของแท้ ของแท้ ของแท้เลยค่ะ คงยาก คงจะยาก 30 นาทีแล้ว